Hello and welcome to our Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
God wants us to live a life of faith
พระเจ้าเองต้องการให้เราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อนะครับ
because living by faith is the highest form of life.
เพราะว่าการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อเป็นการดำเนินชีวิตที่ดีที่สุดอยู่ แล้ว
The Bible reveals to us
พระคัมภีร์เปิดเผยกับเรานะครับ
that faith causes us to overcome the world.
ว่าความเชื่อทำให้เรามีชัยชนะต่อสิ่งต่างๆในโลก
See, if we live by our own senses only,
แต่ ถ้าเราดำเนินชีวิตตามสัมผัสต่างๆของเราเองเท่านั้นนะ ครับ
we limit what God can do in our lives.
ก็จะทำให้เราไปจำกัดในสิ่งที่พระเจ้าอยากจะทำในชีวิตของเรา
When we live by what we see,
แต่เมื่อเราดำเนินชีวิตด้วยแค่สิ่งที่เรามองเห็น
when we live by what we feel only,
หรือว่าดำเนินชีวิตด้วยสิ่งที่เรารู้สึกอย่างเดียวเท่านั้น
our life will be very limited.
ชีวิตของเรามันก็จะเหมือนถูกจำกัดนะครับ
So God wants us to live by faith.
พระเจ้าเองอยากจะให้เราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ
Because when we live by faith,
เพราะเมื่อเราเองดำเนินชีวิตด้วยความ เชื่อ
we'll see things beyond what we see with our physical eyes.
เราจะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้เกินกว่าสายตาทางฝ่ายร่างกายของเรา
And we'll live beyond our feelings and emotions.
และก็จะช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้อยู่สูงเหนือกว่าอารมณ์และความรู้สึกของเราด้วย
And our faith will connect us to the power of God.
และความเชื่อของเราก็จะทำให้เราได้เห็นฤทธิเดชของพระเจ้าทำงาน
And so I believe
ผมเชื่อนะ ครับ
that living by faith is one of the most important things we can do in our lives.
ว่าการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อเป็นสิ่งที่มีพลังและสำคัญมากในชีวิตของเราเลยนะครับ
Faith leads us to victory.
เพราะความเชื่อจะนำเราไปสู่ชัยชนะ
All right, so let's read a scripture about this.
ดังนั้นให้เรานะอ่านจากข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ด้วยกันนะครับ
In 1 Timothy
ใน1ทิโมธีนะครับ
chapter 6 and verse 12,
บทที่6นะครับข้อ 12
it says, fight the good fight of faith.
จงต่อสู้อย่างเต็มกำลังด้วยความเชื่อ
Fight the good fight of faith.
จงต่อสู้อย่างเต็มกำลังด้วยความ เชื่อ
There will be fights in our lives
คือมันจะมีการต่อสู้ในชีวิตของเรา อย่างแน่นอน
because there is an enemy.
เพราะอย่าลืมนะครับว่าเรามีศัตรู
We live in a fallen world.
เรามีชีวิตอยู่ในโลกที่เรียกว่ามันก็มีแต่สิ่งที่ไม่ ดี
There is curse and evil in the system of the world.
มันยังมีคำสาปแช่งมีสิ่งชั่วร้ายต่างๆที่อยู่ในระบบการทำงานของโลก อยู่
So even though we are born again, even though we are children of God,
ถึงแม้ว่าตอนนี้เราบังเกิดใหม่แล้วนะครับเราเป็นลูกของพระเจ้าแล้วก็ตาม
these things will challenge us.
สิ่งเหล่านี้มันจะคอยเข้ามาท้าทายเรา
And many times we'll get into fights.
และหลายๆ ครั้งเองเราก็เหมือนกับว่าลืมตัวเนาะเลยตกลงไปในการต่อสู้นั้น
It may be in the area of our soul.
อาจจะเป็นในด้านของจิตใจ เรา
It may be in the area of health.
หรือด้านของสุขภาพของเรา
Maybe it will be in the area of finances
หรือทางด้านการเงินก็ตาม
or relationships.
หรือด้านความสัมพันธ์กับผู้อื่น
There'll be fights in our lives.
มันก็จะมีการต่อสู้ในชีวิตของเรา
And the Bible here says,
และตรงนี้พระคัมภีร์บอกว่า
fight the good fight of faith.
ให้เราต่อสู้ อย่างเต็มกำลังนะครับด้วยความเชื่อ
You know, people in the world,
คือผู้คนในโลก นี้
when they get into a fight in their life,
เวลาที่เขาจะต้องต่อสู้กับสิ่งต่างๆในชีวิต
all they can fight with is their strength and their knowledge.
คือสิ่งที่เขาจะใช้ในการต่อสู้ก็คือความรู้ของเขาเองหรือว่ากำลังที่เขามี
But as believers,
แต่เราซึ่งเป็นผู้ เชื่อ
when there's a fight in our lives,
ถ้ามันมีเรื่องของการต่อสู้ในชีวิตเกิด ขึ้น
we're called to fight with faith.
อย่าลืมนะคะว่าเราถูกเรียกมาให้ต่อสู้ด้วยความ เชื่อ
You see, when we fight with faith, it's the best kind of fighting.
เพราะเมื่อเราต่อสู้ด้วยความเชื่อเนี่ยมันจะเป็นการต่อสู้ที่ดีที่สุด
What does it mean to fight with faith?
แล้วหมายความว่าอย่างไรกับการต่อสู้ด้วยความ เชื่อ
It means to fight with the Word of God.
คือการต่อสู้ด้วยถ้อยคำของพระเจ้า ไง
It means to fight with prayer.
แล้วต่อสู้ด้วยการอธิษฐาน
It means to fight with praise.
ต่อสู้ด้วยการสรรเสริญ พระเจ้า
It means to fight with the strength of the Holy Spirit.
แล้วก็ต่อสู้ด้วยกำลังหรือความเข้มแข็งของพระวิญญาณบริสุทธิ์
So I'm asking you today,
วันนี้ผมก็เลยอยากจะบอกคุณนะครับ
the fights that you're experiencing in your life,
อยากจะขอให้คุณเนี่ยต่อสู้กับเรื่องต่างๆในชีวิต
are you just fighting with your strength or are you fighting with faith?
คือทุกวันนี้คุณกำลังต่อสู้ด้วยความเชื่อหรือว่าด้วยกำลังของตัวเอง
And I believe
และผมเชื่อนะครับ
that when we fight with faith,
ว่าเมื่อเราต่อสู้ด้วยความเชื่อ
it'll be a good fight.
มันก็จะเป็นการต่อสู้ที่ดีสำหรับเรา
What is a good fight?
แล้วการต่อสู้ที่ดีคือ อะไร
A good fight is a fight that you win.
การต่อสู้ที่ดีคือคุณสู้แล้วคุณชนะ ไง
And I believe
และผมเชื่อ
that whatever fight it is in your life,
ว่าไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับเรื่องอะไรในชีวิต ก็ตาม
you can come out victorious.
คุณสามารถที่จะเห็นชัยชนะเกิดขึ้นได้
Because the Bible here says
เพราะตรงนี้พระคัมภีร์บอกไว้ ว่า
the fight of faith is a good fight.
การต่อสู้ด้วยความเชื่อจะเป็นการต่อสู้ที่ดี
So I believe you can win.
ผมก็เชื่อนะครับว่าคุณจะชนะ ได้
And you can come out victorious from every situation.
คุณจะหลุดพ้นออกมาจากทุกสถานการณ์อย่างมีชัยชนะ
Now we need to understand this.
และเราจำเป็นต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ
First of all, that Jesus won the victory for us at the cross.
ก่อนอื่นเนี่ยพระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่นำชัยชนะมาให้กับเราซึ่งเป็นชัยชนะที่เกิดจากกางเขน
You might say, I've heard that many times, but what does it mean?
คุณอาจจะบอกว่าได้ยินมาตั้งหลายครั้งแล้วนะแล้วมันหมายความว่ายังไงหรอ
What it means is this,
ความหมายของตรงนี้ก็ คือ
that at the cross,
ที่กางเขนนั้น
Jesus defeated every enemy.
พระเยซูได้ปราบศัตรูทุกอย่างให้พ่ายแพ้ไปแล้ว
Jesus defeated the devil.
พระเยซูได้ปราบมารไปแล้ว
Jesus defeated sin.
พระเยซูได้ปราบความบาปไป แล้ว
Jesus defeated curse.
และได้ปราบคำสาปแช่งไปแล้ว
Jesus defeated sickness and disease.
พระเยซูได้ปราบความเจ็บป่วยและโรคภัยไข้เจ็บทุกชนิดแล้ว
Jesus defeated stress.
พระเยซูเองก็ได้ปราบความเครียดไปแล้ว
Jesus defeated poverty.
พระเยซูได้ปราบความยากจนไปแล้ว
Jesus defeated depression.
พระเยซูได้ปราบความซึมเศร้าของเราไปแล้ว
In other words, everything that comes from the kingdom of darkness,
คือหมายความว่าทุกอย่างแหละที่มันมาจากอาณาจักรของความมืดอะ
everything that is evil,
ทุกอย่างที่เป็นสิ่งชั่วร้าย
Jesus defeated at the cross.
พระเยซูปราบมันให้พ่ายแพ้หมดแล้วที่กางเขน นั้น
And Jesus rose up again on the third day.
แล้วพระเยซูก็ฟื้นขึ้นมาใหม่นะครับในวันที่
That's the purest proof
ตรงนั้นมันเป็นข้อพิสูจน์หรือหลักฐานที่ชัดเจน มาก
that Jesus won the victory over all these things.
ว่าพระเยซูคริสต์ทรงมีชัยชนะเหนือทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
Sin could not hold him back.
ความบาปเนี่ยมันไม่มีสิทธิ์ที่จะมารั้งพระองค์ไว้ได้อีก
Curse could not hold him back.
หรือว่าคำสาปแช่งก็ไม่สามารถจะมารั้งพระองค์ได้อีก
Death could not hold him back.
ความตายก็ไม่สามารถที่จะรั้งพระองค์ไว้ได้อีก
He rose again, he rose again and came up as a champion.
พระองค์ได้ฟื้นขึ้นจากความตายพระองค์ฟื้นขึ้นมาใหม่อย่างมีชัยชนะ
And the truth is this,
และความเป็นจริงเลยก็ คือ
he did not do it for himself.
พระองค์ไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้เพื่อตัวพระองค์เอง เลย
He did it for you.
พระองค์ทำเพื่อคุณนั่นแหละ
And so it's important first to believe
ก่อนอื่นจึงเป็นเรื่องสำคัญมากที่คุณต้อง เชื่อ
that no matter what fight I'm facing in my life right now,
ไม่ว่าตอนนี้ฉันกำลังเผชิญหน้ากับการต่อสู้อะไรอยู่ ก็ตาม
this thing has been defeated by Jesus at the cross.
คือสิ่งเหล่านี้มันพ่ายแพ้ไปแล้วนะครับโดยพระเยซูคริสต์ปราบมันแล้วที่กางเขนนั้น
This thing that's trying to destroy my life,
สิ่งต่างๆที่พยายามจะทำลายชีวิตของฉัน
Jesus has defeated at the cross.
พระเยซูปราบมันให้พ่ายแพ้แล้วที่กางเขนนั้น
But you might say, Pastor Nathan, but why does it the scripture then says fight?
แต่คุณอาจจะมีคำถามว่าอ้าวอาจารย์ Nathan แล้วทำไมตรงนี้พระคัมภีร์บอกให้เราต่อสู้ล่ะ
If Jesus won the victory,
เอาถ้าพระเยซูมีชัยชนะแล้ว อ่ะ
why do I have to fight again?
ทำไมฉันยังต้องต่อสู้อีก
Now notice here,
ให้เราดูตรงนี้นะ ครับ
it's a fight of faith.
มันเป็นการต่อสู้ด้วยความเชื่อไง
So our fight is different.
การต่อสู้ของเราเนี่ยแตกต่างนะครับ
Our fight is to believe.
การต่อสู้ของเราคือต่อสู้ที่จะเชื่อเอา ไว้เสมอ
I repeat it again. Our fight is to believe.
ผมอยากจะย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการต่อสู้ของเราคือการต่อสู้ที่จะเชื่อเอาไว้เสมอ
For example,
ตัวอย่างนะครับ
our fight
การต่อสู้ของ เรา
is not to defeat sin.
ไม่ใช่ไปสู้เพื่อจะปราบบาปให้พ่ายแพ้
Our fight is to believe sin has been defeated.
แต่ว่าการต่อสู้ของเราคือสู้ที่จะเชื่อว่าบาปนั้นมันแพ้ไปแล้ว
Our fight is not to defeat sickness.
การต่อสู้ของเราไม่ใช่ไปสู้กับความเจ็บป่วยให้มันแพ้ไปเลย
Our fight is to believe that Jesus defeated sickness.
แต่การต่อสู้ของเรามันอยู่ในด้านของความเชื่อคือต่อสู้ที่จะเชื่อไงว่าพระเยซูมีชัยเหนือความเจ็บป่วย แล้ว
Our fight is not to defeat poverty.
การต่อสู้ของเราไม่ใช่ไปสู้กับความยากจนให้มันแพ้ไป
Our fight is to believe that Jesus defeated poverty.
แต่การต่อสู้ของเราคือเป็นการต่อสู้ด้านความเชื่อว่าพระเยซูมีชัยเหนือความยากจนไป แล้ว
See, our fight is to believe.
การต่อสู้ของเราคือสู้ที่จะเชื่อ
Every day,
ทุกๆวัน
thoughts will come
มันจะมีความคิดเกิดขึ้น
that will contradict what Jesus has done.
แล้วความคิดเหล่านั้นมันจะขัดแย้งกับสิ่งที่พระเยซูเคยทำ
But we pick up our faith
แต่เราเองจะต้องเหมือนกับว่าลุกขึ้นมาด้วยความ เชื่อ
and we choose to believe.
แล้วเลือกที่จะเชื่อ
No, Jesus defeated this thing at the cross.
ว่าไม่นะพระเยซูได้ปราบสิ่งเหล่านี้ไปแล้วที่กางเขนนั้น
I'm not trying to be blessed.
ฉันไม่ได้พยายามที่จะต้องทำเพื่อให้พระเจ้าได้รับการเพื่อให้ฉันได้รับการอวยพร
I am believing that I'm blessed.
แต่ว่าฉันเชื่อว่าพระเจ้าอวยพรฉันไป แล้ว
I'm not trying to be healed.
ฉันไม่ได้พยายามทำเพื่อจะหายโรค
I'm believing that I am healed.
แต่ฉันเชื่อว่าจริงๆฉันหายดีแล้ว
I'm not trying to be free.
ฉันไม่ได้พยายามทำเพื่อจะเป็นอิสระ
I believe that I am free in Christ.
แต่ฉันเชื่อว่าฉันเป็นอิสระแล้วในพระคริสต์
You know, to fight without believing
การที่เราเนี่ยต่อสู้โดยที่เราไม่ได้เชื่อ
is to fight to win.
มันก็คือการต่อสู้ที่ฉันจะต้องชนะให้ได้
But to fight with faith means
แต่การต่อสู้ด้วยความเชื่อนั่นหมาย ถึง
to believe and accept the truth that the victory has been won.
การที่ฉันจะต้องเชื่ออยู่เสมอว่าชัยชนะเป็นของฉันแล้ว
See, there is a huge difference.
มันมีความแตกต่างกันอย่างมหาศาลนะครับ
You don't fight to win the devil.
คุณไม่ได้กำลังมาต่อสู้กับมารเพื่อจะได้ให้มารมันแพ้หรือคุณมีชัยชนะ
No, you fight to believe
แต่ว่าการต่อสู้ของคุณเนี่ยมันสู้ที่จะเชื่อ ไง
that Jesus has defeated the devil.
ว่าพระเยซูปราบมารให้แพ้ไป แล้ว
I hope you see the difference.
ผมหวังว่าคุณจะได้เห็นความแตกต่างของตรงนี้
See, the devil will lie to you
คือมารเนี่ยมันจะมาพยายามโกหกคุณไง
and say, if Jesus won the victory,
และมาบอกคุณว่าเอาล่ะถ้าพระเยซูมีชัยชนะไปแล้ว
then why you have symptom in your body?
ทำไมเธอยังมีอาการบางอย่างในร่างกายอยู่ล่ะ
Why are you still sick?
ทำไมคุณยังป่วย
Jesus did not win the victory.
แสดงว่าพระเยซูยังไม่ได้มีชัยชนะจริงๆหรอก
See, he will lie to you in that way.
เห็นไหมว่ามันมาพยายามโกหกคุณในลักษณะ นี้
And in that time,
และในช่วงเวลา นั้น
you have to fight to believe
คุณต้องต่อสู้ที่จะเชื่อยืนหยัดเอาไว้
that Jesus won the victory over sickness at the cross.
ว่าพระเยซูมีชัยชนะเหนือความเจ็บป่วยนี้แล้วที่กางเขนนั้น
You have to tell the enemy,
คุณจะต้องบอกกับศัตรูไป
no, I'm not trying to be healed.
เฮ้ยฉันไม่ได้พยายามที่จะหายดีนะ
I'm believing that I am healed.
แต่ฉันกำลังเชื่อต่างหากว่าฉันหายดีแล้ว
I'm not trying to get something I don't have.
ฉันไม่ได้พยายามที่จะได้รับอะไรบางอย่างที่ฉันยังไม่มี
I'm believing in what I have already.
แต่ฉันกำลังเชื่อในสิ่งที่ฉันมีครบถ้วนแล้วใน พระเจ้า
It's the same in the area of righteousness.
มันก็เหมือนกันกับในเรื่องของความชอบ ธรรม
I'm not trying to defeat sin.
ฉันไม่ได้พยายามที่จะมาปราบบาปให้แพ้ไป
I'm believing with my heart
แต่ฉันเชื่อที่สุดหัวใจของ ฉัน
in what Christ has done for me.
ฉันเชื่อในสิ่งที่พระคริสต์ทำให้กับ ฉัน
That he took the sin, my sins upon himself.
ว่าพระองค์ได้รับเอาความบาปของฉันไปไว้ที่พระองค์เอง
And he defeated sin.
และพระองค์เองก็ปราบบาปนั้นให้แพ้ไป แล้ว
And now he gave me a new nature, a righteous nature.
แล้วตอนนี้พระองค์ก็ได้ให้ฉันเนี่ยมีลักษณะใหม่มีตัวตนใหม่เกิด ขึ้น
So I'm not trying to defeat sin.
ฉันไม่ได้พยายามที่จะไปปราบความบาปอะไรเลย
I'm believing I'm righteous.
แต่ฉันเชื่อว่าฉันเป็นคนชอบธรรม แล้ว
See, that's a good fight of faith.
อันนี้แหละที่เราเรียกว่าเป็นการต่อสู้ที่ดีคือสู้ด้วยความเชื่อ
You know, the reason I emphasize that
คือเหตุผลที่ผมพยายามอยากจะเน้นตรงนี้ เพราะว่า
is because many Christians
Christian หลายๆคน
don't see this truth.
เขาไม่เข้าใจในความจริง นี้
They try to fight the devil
เขาก็เลยพยายามต่อสู้กับมารไง
as if he's still powerful.
แล้วดูเหมือนกับว่ามารเนี่ยมันยังไม่แพ้มันยังมีอำนาจอยู่
They try to get healing.
หรือพยายามที่จะเหมือนต้องทำก่อนเพื่อจะได้รับการรักษาจากพระเจ้า
They try to overcome poverty.
เขาพยายามที่ต้องทำก่อนเพื่อจะเอาชนะความยากจนให้ได้
Instead of believing,
แทนที่จะเชื่อเอาไว้
it's already done.
ว่าคือทุกอย่างมันเป็นสิทธิ์ของคุณอยู่ แล้ว
So to fight the good fight of faith means is to believe that it's done.
การต่อสู้อย่างเต็มกำลังด้วยความเชื่อหมายความว่า เชื่อที่ว่าเรามีทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
I am righteous.
คือฉันเป็นคนชอบธรรม แล้ว
I am healed.
ฉันหายดีแล้ว
I am free.
ฉันเป็นอิสระ แล้ว
The devil is defeated.
แล้วมารมันก็แพ้ไปแล้วจริงๆแล้วทุกวันนี้เนี่ยฉันยืนหยัดอยู่บนชัยชนะของฉัน
And I'm standing on that victory. I'm thanking God for that victory.
ฉันขอบคุณพระเจ้าสำหรับชัยชนะของ ฉัน
I'm praising God for that victory.
และฉันสรรเสริญพระเจ้าสำหรับชัยชนะ นี้
See, that's a good fight of faith.
อันนี้แหละที่เราเรียกว่าเป็นการต่อสู้อย่างเต็มกำลังคือสู้ด้วยความ เชื่อ
And so the fight of faith is simply this:
การต่อสู้ด้วยความเชื่อแล้วมันก็คือ
is to submit to this truth and accept this truth in our heart.
การที่เราต้องยอมจำนนกับความจริงนี้แล้วก็เชื่อตามความจริงนี้ทุกๆวัน
Jesus won the victory at the cross.
ว่าพระเยซูมีชัยชนะแล้วที่กางเขนนั้น
And I'm standing in this reality.
แล้วทุกวันนี้ฉันกำลังยืนหยัดอยู่บนความจริงนั้น
I'm not trying.
ฉันไม่ได้พยายามทำเองนะ
I am believing
แต่ฉันเชื่ออยู่
in what Christ has done for you.
เชื่อตามสิ่งที่พระคริสต์ทำให้กับ ฉัน
And so I want to challenge you
ผมอยากจะท้าทายคุณ
to take this position.
ให้คุณเนี่ยมาประจำตำแหน่งของคุณเอาไว้
Believe and accept right now.
เชื่อและก็ยอมรับในขณะนี้เลย
I am righteous.
ว่าฉันเป็นคนชอบธรรม แล้ว
I am healed.
ฉันหายดีแล้ว
I am free.
ฉันเป็นอิสระ แล้ว
I am blessed.
ฉันได้รับการอวยพร แล้ว
It's a done deal already.
มันเป็นเรื่องที่ทุกอย่างเสร็จ เรียบร้อย
And I choose to believe.
แล้ววันนี้ฉันตัดสินใจที่จะเชื่อ
And I reject the lies of the enemy.
และฉันจะไม่ยอมเชื่อฟังคำโกหกของศัตรูอีกต่อไป
Jesus has done it for me.
เพราะพระเยซูได้ยอมทำทุกอย่างให้กับฉัน
And I receive and I believe.
ฉันจึงขอเปิดใจที่จะรับและเชื่อตามนั้น
When you fight like that,
เมื่อคุณต่อสู้ด้วยวิธีการแบบ นี้
you will see the blessings manifest.
คุณจะได้เห็นพระพรของพระเจ้าปรากฏออก มา
You will see the victory manifest.
คุณจะได้เห็นชัยชนะปรากฏออกมา
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, thank you
พระบิดาขอบคุณ พระองค์
that through Jesus Christ,
ที่โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์
you have given me the victory.
พระองค์ได้ให้ชัยชนะกับลูก แล้ว
I choose to believe,
ลูกเลือกที่จะ เชื่อ
and I stand in this victory today.
และลูกก็ขอยืนหยัดอยู่บนชัยชนะนี้ในวันนี้
In Jesus' name,
ในพระนามของพระเยซูเอเมน
amen. Thank you so much for joining us today.
ขอบคุณมากเลยนะครับที่วันนี้มาศึกษาพระคัมภีร์กับเรา
Live in victory
ขอให้คุณมีชีวิตอยู่ในชัยชนะนะครับ
in every area.
ในทุกๆด้านเลย
May God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
Thank you so much for following our teaching ministry on our YouTube channel.
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาติดตามฟังคำเทศนาและการสอนของเราผ่านทางช่อง YouTube นะครับ
It is such a joy and an honor for us to bring the truths of the gospel into your life.
เรารู้สึกดีใจและมีความสุขมากๆที่มีโอกาสนำความจริงของข่าวประเสริฐมาแบ่งปันกับคุณ
Please subscribe to our channel
อย่าลืมที่จะกด subscribe ด้วยนะครับ
and also click the bell icon
แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน
so that you can receive notification when new sermons are uploaded.
เพราะว่าคุณจะได้ไม่พลาดคำเทศนาใหม่ๆนะครับ
We know for sure that through the Word of God,
และเราก็มั่นใจมากเลยว่าโดยผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้า
you'll walk in victory and God's purpose for your life.
จะทำให้คุณสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะและจุดประสงค์ของพระเจ้าได้